สนับสนุนโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
อืมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าท่าค่ะพบกับโอเช่นเคยนะคะช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับเรื่องราวเข้าท่าเข้าท่าเรื่องนี้กันค่ะเรื่องราวของอาหารและวัตถุดิบปรุงแต่งต่างๆถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในการที่เราจะต้องใส่ใจเลือกรับประทานเพราะว่าร่างกายของเรานั้นจำเป็นจะต้องการได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ทานอาหารไปแล้วก็จะต้องมีประโยชน์ครบทุกสัดส่วนของร่างกายใช่ไหมคะดังนั้นค่ะที่จังหวัดเชียงรายล่าสุดนี้เขาจึงเตรียมจัดงานที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือมหกรรมอาหารและวัตถุดิบปลอดภัยภายใต้ชื่องานนะคะ Green Tea หรือว่าเชียงราย Green Tea and Green Food Festival สองพันสิบหก นั่นเองค่ะบรรยากาศของการแถลงข่าวมหกรรมการจัดงานในครั้งนี้จะยิ่งใหญ่และมีความน่าสนใจเพียงใดถ้าพร้อมแล้วเชิญคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศของงานในวันนั้นเลยค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ททท.ดำเนินโครงการส่งเสริมให้เชียงรายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวยั่งยืนภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ สอง กลยุทธ์การกระจายพื้นที่ท่องเที่ยวแผนงานส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่คลัสเตอร์เพื่อเป็นการต่อยอดและยกระดับจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักต้นแบบเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนำส่งคุณค่า อาร์ สาม เอ สู่กลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยว Gen Z ทั่วประเทศได้แก่ Recharge การเติมพลังชีวิตฟื้นฟูจิตวิญญาณค้นหาความสงบร่มเย็นในจิตใจตนเอง Refresh สร้างพลังกายเติมพลังใจให้รางวัลชีวิตสัมผัสความบริสุทธิ์สดชื่นท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามอิ่มอร่อยปลอดภัยกับผลิตภัณฑ์เกษตรและอาหารปลอดสารพิษ Relax พักผ่อนกายและใจ Slow Life แบบสบายสบาย Art ดื่มด่ำความงดงามของศิลปะสไตล์เชียงรายจากศิลปินชั้นครู ททท.จะบูรณาการความร่วมมือทำงานกับพันธมิตรภาครัฐที่เน้นนโยบายเชิงรุกและภาคเอกชน
สำหรับในงานครั้งนี้นะครับที่เราจะจัดนั้นก็คือจัดวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา จังหวัดเชียงรายนะครับ ใน indoor ก็จะมีเรื่องของชากาแฟ ส่วน outdoor นั้นนะครับ เราจะมีการผลิตอาหารวัตถุปลอดภัยนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจนเป็นผลผลิต แล้วมาจนถึงอาหารปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะชิมแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้
ฮะเราจะมีการแข่งขันบาริสต้า
ครับ
นะครับคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับชงกาแฟเข้ามาแข่งขันกันนะครับซึ่งเราคิดว่าในงานเนี่ยมันจะมีความหลากหลายที่ท่านจะสามารถเห็นทั้งเรื่องของร้านอาหารนะครับที่นำวัตถุดิบปลอดภัยมาแล้วก็มีเรื่องของ
ใช่ครับ
การนำเสนอในเรื่องของชากาแฟ
ชาไทยที่เชียงรายเป็นชาออร์แกนิกนะครับ
ครับ
ถูกควบคุมทุกระบบการใช้สารเคมีสามารถ
อืม
วางใจได้ด้วยว่าเนี่ยทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็ก็ ไม่มีสารเคมีเจือปน
ใช่ครับ
เชียงราย Refresher เนี่ยเป็นการเอาจุดเด่นของตัวเชียงรายเองคือชาเอามาผสมนะครับ
ครับ
เรามีการใส่ครีมไปเชียงรายไปลองชิมดูนะครับ แล้วถ้าจะไปทานกาแฟต้นตำรับแบบดอยช้างวาวีหรือผาฮีเนี่ย ต้องเชียงราย
ต้องเชียงรายเท่านั้น
ต้องไปทานที่นั่นครับผม
ครับในการเพิ่มศักยภาพ เศรษฐกิจของประเทศไทย โดยเน้นให้จังหวัดเชียงรายนั้นดำเนินการให้เกษตรกรมีรายได้ให้เหมาะสมในวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนการผลิต การช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องปัจจัยอย่างแท้จริงในการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อย ตลอดจนถึงใช้กลไกในการตลาดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลราคาสินค้า การบริหารจัดการสินค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ พัฒนาของจังหวัดเชียงราย นะครับ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งในเรื่องของจังหวัดเชียงรายได้กำหนดยุทธศาสตร์ ของจังหวัดเชียงรายพัฒนาคุณภาพสินค้าการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้มีมาตรฐาน และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จังหวัดเชียงรายจึงได้อนุมัติให้จังหวัดเชียงราย โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ได้ดำเนินการ จัดโครงการนะครับ บริหารจัดการ สินค้าเกษตรเชียงราย มีกิจกรรมดังนี้คือว่ามหกรรมอาหารวัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดเชียงราย และซึ่งที่จะได้ดำเนินการขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ ศูนย์การค้า เซ็นทรัลพลาซาจังหวัดเชียงราย ดังตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง นั้นจะเป็นพิธีเปิด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นให้จังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะ สำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นโซ่ข้อกลางที่จะให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการนะครับมาพบปะกันให้ได้ในเรื่องการจัดการบริหารงานการเกษตรตรงนี้ และขอ กล่าวว่างานในครั้งนี้ได้ดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สินค้าเกษตรนั้นเป็นโครงการที่เหมาะสมและเป็นโครงการที่เราได้ปรึกษาหารือกันระหว่างภาคีและภาครัฐเอกชนร่วมกัน ในงานนี้จะเป็นการเสนอภาพของ การผลิตอาหารที่ปลอดภัยโดยวัตถุดิบที่ปลอดภัยเพื่อจะนำไปประกอบอาหาร Farm to Table นั้นเป็นสิ่งที่ทางนโยบายของรัฐที่จะให้สินค้าเกษตรนั้นเชียงรายได้ประกาศแล้วว่าเป็นเชียงรายเมืองสีเขียวอาหารปลอดภัย วิถีไทยล้านนาเพราะฉะนั้นอาหารวัตถุดิบปลอดภัยในครั้งนี้จะมีการงานที่จะเริ่มต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานนำเสนองาน เสวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งงาน เสวนาวิถีเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ได้ดำเนินการและก็มีการที่จะมีการแข่งขันในเรื่องการนำวัตถุดิบ ปลอดภัยนะครับไปประกอบอาหารมีการแข่งขันตลอดจนถึงเกษตรกรที่มาจะได้รับความรู้และความเข้าใจใน สินค้าเกษตรและวัตถุดิบที่จะนำไปประกอบอาหารนั้นมีความมั่นใจที่จะเป็น อาหารที่ปลอดภัยจริงๆและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อให้เกษตรกร มีรายได้และตลอดจนถึงมีการจับคู่ธุรกิจตลอดจนถึงงานงานต่างๆที่จัดขึ้นนี้ให้เกษตรกรมั่นใจและตลอดจนถึงให้เกษตรกรสามารถที่จะมีการประชาสัมพันธ์นะครับอาหารปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงรายนะครับตามวาระของจังหวัดเชียงรายนั้นคาดการณ์ว่าเกษตรกรจะพึงพอใจและก็ผู้เข้าชมก็ได้รับความรู้ตลอดจนถึงมูลค่าต่างๆที่จัดในวันนี้ ในจัดงานในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการต่างๆขอ เชิญชวนพี่น้องทั้ง ในประเทศและในจังหวัดเชียงรายนะครับได้เข้าเยี่ยมชมในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดเชียงรายโดยพร้อมเพรียงกันครับผม
จังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย สสส และหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมงานมหกรรมอาหารวัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดเชียงราย และเชียงราย Coffee Tea and Green Food Festival สองพันสิบหก ภายในงานพบกับการแสดงผลงานกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนา ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ลานกาสลอง เซ็นทรัลพลาซา จังหวัดเชียงราย
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
จังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย สสส และหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมงานมหกรรมอาหารวัตถุดิบปลอดภัยจังหวัดเชียงราย และเชียงราย Coffee Tea and Green Food Festival สองพันสิบหก ภายในงานพบกับการแสดงผลงานกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนา ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ลานกาสลอง เซ็นทรัลพลาซา จังหวัดเชียงราย
สนับสนุนโดยดำรงสินกรุ๊ป คิดถึงเบาะโดยสาร คิดถึงเบาะดำรงสินโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง ห้า เจ็ด และ ศูนย์ สาม ห้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง หก แปด ดับเบิลยู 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 ดอท ดำรงศิลป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเข้าท่ากันต่อนะคะ วันนี้นะคะนอกเหนือจากเรื่องราวดีๆในช่วงแรกที่นำมาฝากคุณผู้ชมแล้ว ช่วงนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งงานสัมมนาดีๆ ภายใต้หัวข้อถนนสู่ความปลอดภัยสำหรับคนไทยรุ่นใหม่นั่นเองนะคะ ติดตามชมเรื่องราวเข้าท่าเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
คณะกรรมาธิการวิสามัญขับเคลื่อนการปฏิรูประบบความปลอดภัยทางถนน สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ได้รับมอบหมายจากสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ให้พิจารณาศึกษาแนวทางการลดอุบัติเหตุ โดยกำหนดแผนงานออกเป็น สาม ระยะประกอบด้วย หนึ่ง แผนงานระยะสั้น สอง แผนงานระยะยาว สาม แผนงานยั่งยืนระยะยาว โดยกำหนดให้มีแผน หก ยุทธศาสตร์ความปลอดภัยทางถนน ตามแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เป็นแนวทางในการดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิต และจำนวนผู้บาดเจ็บให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานของคณะกรรมาธิการ จึงได้จัดงานสัมมนาเรื่อง ถนนสู่ความปลอดภัยของคนไทยรุ่นใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทราบถึงแนวทางของการป้องกันและวิธีลดอุบัติเหตุทางถนน ตามมาตรฐานสากลการสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ที่ปลอดภัย และการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการผลักดันนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วย นักเรียนนักศึกษา ผู้แทนจากสถาบันการศึกษา ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จำนวนกว่า สามร้อยห้าสิบ คน การดำเนินการสัมมนาภาคเช้าจะเป็นการปาฐกถาการบรรยายพิเศษ การเสวนาและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ และข้อฝากจากน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ เพื่อนำไปสู่ความปลอดภัยทางถนน ภาคบ่ายมีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างคณะกรรมาธิการ โดยนายนิกรจำนงประธานกรรมาธิการร่วมกับหน่วยงานในการขับเคลื่อนด้านความปลอดภัย จำนวน สิบสอง หน่วยงานรวมทั้ง มีการจัดแสดงนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางถนน จำนวน สิบ หน่วยงานโดยมีบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย มีภารกิจกฎหมายในการเยียวยาคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ให้ได้รับการรักษาพยาบาล กรณีบาดเจ็บหรือจ่ายค่าสินไหมทดแทนกรณีเสียชีวิต ให้กับทายาทผู้ประสบภัยจากรถ และมีภารกิจเพื่อสังคม ตามนโยบายขององค์กรคือการรณรงค์ป้องกัน และลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน เข้าร่วมลงนามความร่วมมือ และร่วมจัดนิทรรศการในงาน โดยชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษา น้องจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ เป็นตัวแทนของชมรม อาร์ เอส ซี นำเสนอผลงานของชมรมที่เด็กคิดเด็กทำ และน้องๆได้นำเสนอผลงาน ต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ ที่ท่านได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการในงานขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ด้วยการขับขี่อย่างปลอดภัย มีสติ มีวินัย และมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทาง เพื่อถนนปลอดภัย ทุกคนเดินทางปลอดภัย อุบัติเหตุจากรถมีความคุ้มครอง ติดต่อบริษัทกลางโทร หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับรายการเข้าท่าในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเข้าท่าแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าโอและทีมงานจะคัดสรรเรื่องราวดีๆที่เข้าท่าเข้าท่าแบบนี้ เรื่องอะไรนำมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตาม วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ พบกันได้ใหม่วันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ